ฮุกซ้ายปั๊บฮุกขวา โอ้โห จังหวะนี้สุดยอดมากครับร่วงไปเลยครับ อาวันนี้เราจะมาพูดถึงเกมการแข่งขันระหว่าง ครูมวยของเราคือพลอยพันล้าน กำปั้นมวยไทย ชกกับยัสซิน ฮาวารี นักชกชาวโมร็อกโกนะครับ เป็นการแข่งขันในศึกไทยไฟท์ซูเปอร์ไฟท์คาดเชือก รุ่นน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัมครับ ซึ่งผลการแข่งขันก็ทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าครูน็อตของเราพลอยพันล้านน่ะเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่หนึ่ง วันนี้เราจะมาวิจารณ์ว่าครูน็อตของเราอ่ะพลอยพันล้านใช้เทคนิคอะไรในการน็อกคู่ต่อสู้ จะทำการชกในรายการซูเปอร์ไฟท์ไทยไฟท์คาดเชือกรุ่นน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัมนะครับ ซึ่งทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าไฟท์นั้นครูน็อตของเราเป็นฝ่ายชนะน็อกคู่ชกชาวโมร็อกโกมา เราจะพาไปชมว่าครูน็อตของเราน็อกด้วยเทคนิคอะไรครับ ก็พาไปชมกันเลยครับ อ่า เริ่มยกที่หนึ่งเข้ามาครับ ครูน็อตอยู่มุมดำนะครับ คู่ชกคู่ชกอยู่มุมขาวครับ ใส่กางเกงสีขาวนะครับ เริ่มเกมเข้ามาครูน็อตครูน็อตทักทายด้วยการเตะไปทีนึงครับ ขึ้นก้านคอติดการ์ดคู่ต่อสู้ ขึ้นก้านคอคืนครับคู่ต่อสู้ เตะขาทีนึงครับครูน็อตโดนเย็บซ้ายกระทุ้งซ้ายเข้าไป ด้วยหมัด ต่างคนต่างรัดกุมครับ อ๋อครูน็อตโดนตัดล่างไปทีนึง ฮุกซ้ายครูน็อตเราฮุกซ้ายนะครับ เตะเตะขาไปทีบังได้ครับผู้ชกบังได้อ่า ต่างคนต่างเราโอ้โหครูน็อตโดนจังหวะจังหวะนี้ไปทีนึงครับเนี่ยสังเกตจังหวะนี้นะเนี่ยต่อยบนจังหวะนี้คู่ต่อสู้เย็บเย็บไปหน้าไปทีเย็บหน้าไปทีปั๊บเย็บหน้าแล้วฮุกท้องเนี่ยจังหวะนี้เย็บฮุกไปทีเนี่ยลูกนี้แหละที่ครูน็อตบอกว่าเกิดอาการที่แบบเจ็บเจ็บจี๊ดจี๊ดนิดหนึ่งครับอ่าเริ่มเริ่มมาครับครูน็อตก็ทักทายด้วยแข้งขวาไปทีนึงครับ ถีบไปครูน็อตถีบไปหนึ่งถีบไปทีนึง ฮุกซ้ายโอ้โหต่างคนต่างฮุกครับแต่ว่าหมัดครูน็อตแม่นแม่นกว่าโอ้โดนเกี่ยวขาแล้วปัดล้มเข้าไปครับครูน็อตเราล้มนะครับ ฮุกซ้ายต่อยตรงเลยไปครับโอ้ลูกนี้น่าจะนับนะเนี่ยลูกนี้น่าจะนับจริงๆนะครับเนี่ยจังหวะนี้น่าจะนับจริงๆนะ อ๋ออย่างว่าแล้วครับมันเป็น มันเป็นไทยไฟท์ครับเขาไม่ยอมนับง่ายๆครับลงฮุกอีกแล้วครับจังหวะนี้หวดขวาไปทีโอ้เขาจับบิดเลยนะจะบิดให้เราล้มแต่เราไม่ล้มลงลูกนี้ว่าไงกรรมการ ลูกนี้งั้นมัดไหมกรรมการเห็นสาวสวยหนึ่งคนเสื้อขาวหมัดนี้ตามด้วยเข่าลอยครับ อ่าจังหวะนี้นะครับลูกที่โดนน่าจะเป็นหมัดนะลูกโดนหมัดส่วนลูกเข่าลอยน่าจะเป็นลูกตามน้ำแต่กรรมการนับถูกแล้ว ผู้ชกก็ทำทำทีว่าไม่น่านับผมเลยผมไม่ได้เป็นอะไรเลย ครับผมต่อครับคนนั้นฮุกซ้ายไป ฮุกซ้ายปั๊บฮุกขวาโอ้โหจังหวะนี้สุดยอดมากครับร่วงไปเลยครับ อ๋อกรรมการโบกมือยุติการชกเลยครับ โดยเทคนิคที่น็อกก็คือ ต่อยฮุกซ้าย โดยการเรานำนำหมัดหน้าคือหนึ่ง สองแต่เราไม่ไม่ตามด้วยหมัดซ้ายทันทีนะ เราหนึ่ง สองเพื่อรอจังหวะให้คู่ต่อสู้ออกหมัดมา ออกหมัดมาแล้วเราก็จะฮุก ก็เหมือนกับเราเหมือนกับเรานับในใจว่าหนึ่ง สองแล้วก็หนึ่ง สอง สามค่อยฮุก จังหวะนี้ยังไงคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ต้องเปิดเปิดการ์ดเปิดหน้าอยู่แล้ว เพราะว่าคู่ต่อสู้ก็จะสวนมาพอดีหนึ่ง สอง ฮุก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามฮุกอ่ะเรามาดูภาพช้านะครับว่าน็อกยังไงอ่ะ ดูนะเนี่ยจังหวะนี้นะ ต่างคนต่างต่อยแลกกันต่อย แต่จังหวะครูน็อตฮุกซ้ายเข้าเต็มๆจังหวะนี้นะครูน็อตหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ฮุก นับในเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ชาวโมร็อกโกไปนะครับ ด้วยการใช้เทคนิคฮุกซ้าย นำด้วยหมัดซ้ายขวาแล้วก็ตามด้วยฮุกซ้ายน็อกเอาท์คู่ต่อสู้ ลงไปในที่สุดครับไฟต์นี้ก็ถือว่าครูน็อตกำปั้นมวยไทยของเราเองก็ร้างเวทีการชกไปนานพอสมควรครับ ก็มัวแต่เป็นครูมวยสอนมวยแล้วก็ไม่ค่อยได้ซ้อมอย่างเต็มที่ ก็ไฟต์นี้ก็ในรอบ ปีกว่านะครับ ในรอบปีกว่าเลยที่กลับมาชก กลับมาก็เข้ารายการใหญ่ไทยไฟท์เลยครับ ก็ ชกมวยรอบแหละครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่ก็อยากให้แฟนมวยติดตามเชียร์นักมวยของกำปั้นมวยไทยของเราด้วยนะครับ เพราะอย่างยิ่งเลยเนี่ยครูน็อตของเรา ชนะไฟต์นี้ก็ยังได้ชกมวยรอบในต่อๆไป ยังไงผมก็ฝากติดตามคลิปการวิเคราะห์วิจารณ์มวยของผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ